สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนพนพพลนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดแม่นางปลื้ม วัดที่มีตำนานที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ถือเป็นไฮไลท์นะครับ เมื่อเรามาถึงวัดแม่นางปลื้มแห่งนี้ เราจะเดินผ่านซุ้มประตูวัด ซึ่งเป็นซุ้มประตูศิลปะอยุธยาแบบโบราณครับ เมื่อเราได้เข้ามาภายในวัดนะครับ เราจะพบกับโบสถ์หลวงพ่อขาว ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าเจดีย์ประธานครับ ลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐ สันนิษฐานว่าบูรณะในรัชกาลที่สาม ในส่วนของหน้าบันนะครับ ตกแต่งด้วยเครื่องถ้วยจีน ภายในวิหารประดิษฐานหลวงพ่อขาว ปางมารวิชัย องค์พระสีขาว ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ วิหารนี้นะครับ เมื่อเราขึ้นไปข้างบน เอ่อ เราจะพบว่ามีประตูตรงกลางด้วย ซึ่งแต่เดิมประตูตรงกลางนี้สำหรับพระมหากษัตริย์เสด็จเข้าออกเท่านั้นนะครับ แล้วมีการบูรณะต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยกรมศิลปากรครับ เราขึ้นไปชมภายในพระอุโบสถกันนะครับ วัดแม่นางปลื้ม สร้างมาปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ วัดแม่นางปลื้มเป็นหนึ่งในจุดที่ตั้งค่ายของพม่า ในการจุดปืนใหญ่ระดมยิงเข้าไปในกรุงศรี พื้นที่จึงไม่ได้รับความเสียหายมากนักครับ ในส่วนของตำนานที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเสด็จมาทางน้ำ ช่วงนั้นมีฝนตกอยู่ ระหว่างนั้นเห็นกระท่อมอยู่หลังหนึ่ง มีแสงไฟลอดออกมา ก็ได้เสด็จขึ้นไปพบกับแม่ปลื้ม แม่ปลื้มได้ให้ท่านพักอาศัยด้วยเห็นว่าตัวเปียกปอน หลังจากนั้นได้เสด็จกลับ แล้วก็ทรงมีรับสั่งให้มีขบวนมารับแม่ปลื้มไปเลี้ยงดูในวังจนเมื่อเวลาผ่านไป แม่ปลื้มได้เสียลง ก็ได้มีการจัดพิธีอย่างสมเกียรติ พระนเรศวรได้ทำการบูรณะวัดแห่งนี้เพื่ออุทิศเป็นกุศลแก่แม่ปลื้ม ก็ได้นามต่อมาว่าวัดแม่นางปลื้ม คือที่นี่นี่เองนะครับ เราเดินไปชมกันต่อนะครับ ด้านหลังโบสถ์หลวงพ่อขาวเราจะพบกับองค์เจดีย์สิงห์ล้อมครับ องค์เจดีย์สิงห์ล้อม เจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงลังกาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนฐานทักษิณสี่เหลี่ยม ซึ่งบนฐานทักษิณจะมีรูปสิงห์ปูนปั้นอยู่ สามสิบหก ตัวครับ เป็นหนึ่งในสองเจดีย์ฐานสิงห์ของอยุธยา อีกที่หนึ่งก็คือที่วัดธรรมิกราชครับ มีการบูรณะเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ครับ คือโบสถ์หลวงพ่อปลื้ม เราจะพบว่ามีใบเสมาคู่ล้อมรอบตัวโบสถ์ มีซุ้มครอบเสมาครับ เป็นโบสถ์ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้าบันตกแต่งด้วยเครื่องถ้วย เช่นเดียวกับพระวิหารครับ หลวงพ่อปลื้มมีการลงรักปิดทอง สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น หรือเก่าแก่กว่านั้น ภายในยังพบตู้เก็บพระไตรปิฎกด้วยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ คิดเห็นอย่างไรแนะนำติชมไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ